Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม DJ BBM นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการ์ดจอสำหรับต่อสามจอเล่นเกมแบบที่ผมเล่นอยู่ทางด้านหลังนี้เลยนะครับผมซึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองครับ Leadtek นะครับ GTX เก้าแปดศูนย์ สี่ กิกะไบต์ Overclock นะครับผมตัวนี้นะครับทาง Deva Natural ได้ส่งมาให้ผมได้ทดลองใช้นะครับปรากฏว่าผมต่อสามจอเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมทำงานหรือตัดต่อทางด้านกราฟิกไม่กระตุกนะครับและที่สำคัญเสียงเงียบมากๆเลยนะครับวันนี้ก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองรู้จักกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจติดต่อ Deva Natural นะครับสามารถติดต่อได้ที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท เดวาเนเชอรัล ดอท คอม นะครับหรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดวาเนเชอรัล นะครับผมหรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับฝากติดตามซีรีส์หื่นกวงคุงของผมด้วยนะครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook FanPage นะครับผมหื่นกวงคุง The Series นะครับหรือทาง Channel YouTube นะครับ Condom Entertainment นะครับผมและทีมงานตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะครับวันนี้ผมสวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก